สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกม Namco Museum ของ Nintendo Switch กันนะครับ เหตุผลที่ผมซื้อเกมนี้ก็เพราะว่ามันลดราคาไม่แพงครับ เหลือประมาณ แปดจุดเก้า ดอล ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยหกสิบ บาท เท่าที่ดูคร่าวๆก็มีหลายเกมแถมดูน่าสนใจ ก็เลยลองจัดมารีวิวให้ชมกัน ว่าแล้วมีเกมอะไรบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเกมกันเลยนะครับ ข้อดีก็คือตัวเกมมีหลากหลายเกมให้เลือกเล่นครับ แล้วในหลายๆเกมเนี่ยก็เล่นได้สนุกเพลิดเพลินดีเหมือนกัน มีอะไรใหม่ๆเพิ่มมาให้ว้าวเหมือนกัน ยกตัวอย่างเลยนะครับ เกมรถถังเนี่ย ผมเองก็เคยเล่นแต่เกมสมัยเครื่อง Famicom อะครับ Battle City ชาวเรโทรทั้งหลายน่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้ว Power Up ในเกมมันจะมีอันนึงที่เป็นระเบิดเก็บแล้วศัตรูจะระเบิดตายหมดฉาก ทีนี้พอมันมาเป็นเกม Tank Force เนี่ย มันกลายเป็นว่า Power Up เนี่ยมันมีหลากหลายมากขึ้น กราฟิกก็สวยขึ้น แถมดู Power Up ในคลิปนี้สิครับ แบบแม่งโคตรว้าวอ่ะ ทั้งยิงออกสี่แฉกแล้วก็เป็นเครื่องบินมาทิ้งระเบิดศัตรูตายหมดฉาก ตอนผมเล่นก็แบบเออมันก็โอเคนะ มันค่อยรู้สึกว่ามีอะไรหน่อยไม่ใช่อยู่ๆศัตรูก็ระเบิดตายหมดฉาก ข้อดีเพิ่มเติมก็คือตัวเกมมี Challenge Mode ให้เล่น ซึ่งรูปแบบการท้าทายก็จะต่างกันออกไปในแต่ละเกม หากเราเล่นเสร็จก็สามารถนำคะแนนของเราไปทำการจัดอันดับออนไลน์ได้ และตัวออปชันก็มีการปรับแต่งได้เยอะพอสมควร ถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยกันก็จะยิ่งเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเกมไปอีกครับ ทีนี้มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียก็คือทั้งหมดมันเป็นเกมที่เก่าแล้วครับ ผู้เล่นบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเลยวัยที่จะเล่นเกมแบบนี้ไปแล้ว คือบางคนอาจจะติดเล่นเกมภาพสวยๆในยุคนี้ไปแล้วทำให้พอกลับไปเล่นเกมเก่าๆ ที่ภาพมันไม่สวยมันอาจจะรู้สึกขัดๆไปหน่อยครับ ทำให้ต่อให้ลดราคาแล้วก็ยังถือว่าแพงไปหน่อยสำหรับเกมแบบนี้ ยิ่งถ้าคนที่สอยราคาเต็มมาแล้วไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ยจบเลยครับ สำหรับผมถือว่าเสียดายเงินมากๆ สรุปคะแนนก็ตามที่เห็นในจอภาพนะครับ แนะนำให้ซื้อตอนลดราคาเท่านั้นครับ และสำหรับคนที่ชอบแนวเรโทรนะครับ ถ้าคนที่ไม่ชอบเนี่ยแนะนำให้ข้ามไปเลยครับ ไม่คุ้มราคาแน่นอน เดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายด้วยตัวอย่าง gameplay เช่นเคย วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ